สวัสดีครับผมอยู่กับช่องพังปูเป้นะครับผมคอนโนนะครับผม วันนี้นะครับผม ก็จะพาช่างนะครับไปดูพื้นที่ ที่จะทำบ้านให้น้องช้างนะครับน้องปูเป้นะครับผม ก่อนที่จะไปถึงที่บริเวณช้างนะครับที่ทำโรงนอนช้างนะครับผมก็จะเดินลุยน้ำไปก่อนนะครับผม ส่วนข้างหน้านี่ก็จะเป็นช่างใหญ่เลยนะครับผมจะพาช่างไปดูพื้นที่นะครับผม ก่อนจะไปถึงสวนนี่ก็ต้องลุยน้ำกันไปแล้วครับผม <laughs> ดูสภาพนะครับ ก็น้ำเยอะครับน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ดูนะครับผมนี่นะครับน้ำนะครับผม ต้องลุยน้ำกันไปนะครับ จะพาช่างไปดูนะครับบริเวณที่ทำนะครับว่า จะทำแบบไหนนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่มี ทุนเลยนะครับผม
ไม่มีคะแนน
ครับยังไม่มีทุนยังไม่มีคะแนนเลยนะครับ ก็จะพาช่างไปดูสถานที่ก่อนนะครับผมนะครับ ไปประเมินนะครับผม
มา
ประเมินพื้นที่นะครับ สำหรับทำบ้านให้น้องนะครับน้องปูเป้ของเรานะครับผม เพราะว่า น้องก็ยังไม่มีบ้านนอนนะครับผมไม่มีที่หลบแดดหลบฝนเลยนะครับผม นี่นะครับผมดูนะครับน้ำครับระดับน้ำนะครับผม
ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
<laughs>
สำหรับช่อง
นี่นะครับช่างนะครับเป็นช่างอยู่ที่บ้านเองนะครับผมก็เป็น พี่น้องกันนะครับผม ก็เคยทำ หลายโรงนะครับหลาย โรงนอนให้ช้างนะครับอยู่ที่บ้านตากลางนะครับผม
ช่างอะไรนะช่างอะไรช่างอะไร
ก็ ทำให้น้องอุ้มบุญด้วยนะครับผม น้องอุ้มบุญนะครับของ พ่ออูดนะครับผม แล้วก็ช้างแฝดด้วยนะครับผม
นี่ก็ควรเหมือนกันนะครับไม่ควรอะไรครับสอบถามเลยครับ
ครับ นี่ก็เป็นควานของบุญเพิ่มนะครับผม ได้มาตัดหญ้าให้น้องช้างนะครับผมก็ต้องลำบากกันหน่อยนะครับผม ดูนะครับผมโอ้โห สุดยอดเลยนะครับผมแบกหญ้าให้น้องช้างครับน้ำท่วมยังมาตัดเลยนะครับผม ก็ไม่มีหญ้านะครับผม <laughs> นี่นะครับก็จะเป็นสวนของ บุญเพิ่มนะครับผมพังบุญเพิ่มแล้วก็ต่อไปตรงกระท่อมนั้นก็จะเป็นของ พังปูเป้นะครับผม เป็นที่ปลูกหญ้าสำหรับน้องนะครับน้องช้างของเรานะครับ น้ำก็ได้เข้าท่วมแปลงหญ้านะครับผม
เชื่อภูเขาเลย
นะครับ เชียงหัวเขาเลยครับผม น้ำลึกแห้งครับ นี่นะครับดูนะครับดูน้ำนะครับผม นี่เป็นที่บ้านท่าราชนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ไอ้ฝายนะครับ
สายใต้ครับสายใต้
ครับน้ำก็ไหลเข้ามาจากแม่น้ำมูลนะครับ ไหลเข้ามาจากแม่น้ำมูลแล้วก็มาเข้ามา ในบริเวณบ้านนะครับ ครับผมมาถึงแล้วนะครับสวนที่เราจะได้ ทำโครงการนะครับผมโครงการทำบ้านให้น้องปูเป้นะครับผม นี่ก็เป็นสวนหญ้านะครับผม
ปูดีง่ายๆครับ
นี่นะครับผมตรงนี้นะครับผม เราได้พาช่างมาดูนะครับผมประเมินว่าจะทำความกว้างความยาวขนาดไหนนะครับผมช่างได้บอกมาแล้วนะครับ ก็ยาว 14 เมตรนะครับกว้าง 7 เมตรนะครับผมนะครับ เป็นตรงบริเวณตรงนี้เลยนะครับผมก็ตอนนี้ช่างก็ได้เดินสำรวจอยู่นะครับผมนะครับ แต่เราก็ยังไม่มีทุนไม่มีคะแนนเลยนะครับผมก็ มาเปิดโครงการไว้ก่อนนะครับผมนะครับ หา แม่ใจดีใจบุญนะครับ สนับสนุนน้องนะครับผม ครับผมเสานะครับผมเสาก็จะทำ6ต้นนะครับผม6ต้นนะครับเอาเสา ประมาณหน้า6นะครับใช่ไหมช่าง
ใช่ครับใช่เสา
เสาประมาณหน้า6 นะครับผม6ต้นนะครับผมเราทำเผื่ออนาคตนะครับผม
หน้าหก
น่าจะ ได้มีลูกน้อยนะครับเผื่อลูกน้อยด้วยนะครับผม นะครับ
เผื่อช้างติดลูกครับ
เผื่อช้างติดลูกนะครับก็ยังทับอยู่ครับตอนนี้นะครับผมเพิ่งได้3 เดือนเองนะครับผมก็นะครับผม ก็ ยังขาดคะแนนอีกเยอะเลยนะครับผมก็เมตตาน้องด้วยนะครับผมนะครับ เราได้พาช่างมาดูนะครับวันนี้นะครับผมช่างอยู่ที่บ้านเองเลยนะครับผมนี่นะครับช่างแจ็คนะครับผม
อีกแล้ว
<laughs> บริเวณนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเป็นสวนหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเรามีคะแนนนะครับผมเราก็จะมาตัดหญ้าออกไว้ให้ช้างแล้วก็จะมาทำตรงนี้เลยนะครับผม
ช่างเองเหรอ ครับขนาด 7 คูณ
นะครับ
14 เมตรครับผม
ขนาด 7 คูณ 14 เมตรนะครับผมเสา6ต้นนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ยังไงก็ฝาก FC แล้วก็ พ่อแม่
ก็พ่อแม่
<coughs> พ่อแม่
ครับผม
มาช่วยสนับสนุนด้วยนะครับผมเพื่อจะให้น้องช้างได้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ในร่ม
ครับผม
ไม่ได้ตากแดดตากลม
ก็ยังไม่มี โรงนอนบ้านนอนเลยนะครับผม
ตากแดด
ครับ
ยังไม่มีบ้านนอนให้น้องเลยนะครับผม
ครับผม
เวลาฝนตกแดดร้อนนะครับก็ ไม่มีที่อยู่นะครับผมเพราะว่าไม่มีต้นไม้เลยนะครับผม
ครับผม
นะครับ ก็เมตตาช่องเล็กๆน้อยๆของน้องปูเป้ด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วยกาวตัว
ครับผมก็ บ้านของน้องก็ยังไม่มีนะครับผมตรงที่เราไลฟ์สดขายผลไม้ทุกวันนะครับก็จะเป็นที่จอดรถนะครับผมก็เมื่อวานก็ได้พังลงมานะครับผมพังลงมาเกือบทับน้องนะครับผมก็ไม้ก็ หลายปีแล้วครับก็ผุพังแล้วนะครับผมเราก็จะ
มาอยู่ค่ะ
ทำบ้านให้น้องนะครับผม จะมาดูพื้นที่ทำบ้านให้น้องนะครับได้อยู่หลบฝนนะครับผม เพราะว่าที่ตรงไลฟ์สดนะครับเป็น โรงจอดรถก็ ไม่แข็งแรงนะครับผมก็คับแคบนะครับน้องอยู่ไม่ได้นะครับผมก็ ฝากแม่ๆด้วยนะครับผม เป็นสะพานบุญให้กับพังปูเป้ด้วยนะครับผมนะครับ ยังขาดคะแนนอีกเยอะเลยนะครับผม นี่ครับ ป่าหญ้านะครับผม ก็พอทำได้นะครับผมพอให้น้องได้อยู่นะครับผม นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปูเป้ด้วยนะครับ เพื่อให้มีบ้านนอนนะครับผมแม่ๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ